สวัสดีครับ มาชมกันครับว่าวัสดุแบบนี้เราจะไปทำอะไรกันได้บ้าง ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าปัจจุบันนี้เทคโนโลยี AI แล้วก็ เครื่องจักรเข้ามาในวงการศิลปะเยอะมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ จะสำคัญที่สุดในอนาคตนะครับที่ AI เข้ามาแทนไม่ได้ คือไอเดียและความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ที่ AI ยังเข้ามาแทนไม่ได้ ดูจากงานชิ้นนี้นะครับ วัสดุ ชิ้นเล็กๆแบบนั้นผมจะมารังสรรค์เป็นงานอะไรบ้าง อันนี้เป็นงานท้าวเวสสุวรรณนะครับ จะถือโซ่สองข้าง เพื่อเปรียบเสมือนว่าท้าวเวสกำลังรักษาสมดุลของทั้งสองข้างซ้ายขวา อันนี้โซ่ข้างหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับ ถ่ายคลิปเก็บไว้ ให้ชมเพื่อจะได้ ไม่ต้องมีใครมาสงสัยภายหลังครับว่าเป็นการแกะ แยกชิ้นแล้วมาต่อหรือเปล่า อันนี้ถ่ายคลิปให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ เป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมด ไม่ได้มีการต่อนะครับ ต่อด้านเศียรยอดบนต่อแบบด้านบนต่อแบบเพิ่มมูลค่านะครับ สามารถเอาไปใส่มวลสารได้ อันนี้ครับเอาให้ดูว่าชิ้นตรงกลางที่ผมแยกเอาไว้ เพื่อมารอเสียบด้านบนนี่ครับตาบเคียว ตัวผู้และตัวเมียเรียบร้อย อันนี้ลองประกอบดูแล้วแกะฐาน ให้แกะรายละเอียดช่วงบนนะครับ อันนี้ลองเช็คดูครับ อันนี้เก็บรายละเอียดทั้งตัวเรียบร้อยแล้วครับ ขัดข้อต่อโซ่ใส่ลายเซ็นอะไรเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นการเช็คฐานนะครับ เช็คน้ำหนัก หาตำแหน่ง ให้อยู่แบบตรงกลางกึ่งกลางพอดี ต่อไปแล้วก็ใส่ล็อกโซ่นะครับ ยิงน็อต ขันน็อตให้แน่นหนานะครับ แล้วก็เช็ค ตำแหน่งให้อยู่ balance ตรงกลางนะครับ แล้วก็ทำการแกะมาปิดนะครับ อันนี้ เอาลองท้าวเวสมาวาง ทดสอบดูครับ ดูนะครับ จะเห็นว่ามีการโยกมีการเคลื่อนไหวได้อยู่นะครับ จะทำให้เหมือนท้าวเวสลอยอยู่จริงๆ แยกอยู่ระหว่างโลกข้างบนข้างล่างครับ ตรงกลางฐานนะครับ อันนี้นี่ที่ชี้นี่คือก้อนเมฆเล็กๆนะครับ เอามาปิดรูน็อต แล้วก็อันนี้เป็นตัวล็อกด้านหลังนะครับ ให้งาน ไม่หล่น ตัวล็อกด้านหน้านะครับ นี่ลองเอียงผมจะเอียงให้ดู ปลอดภัยนะครับ ไม่เป็นภาระกับลูกค้าแน่นอน ลูกค้าไม่ต้องไประวัง นี่นะครับ ฐานนะครับเห็นป่ะครับ ตรงกลางจะเป็นหยินหยาง ระหว่างสีขาวกับสีดำ แทนความดีและไม่ดี ข้างล่างเป็นเกลียวคลื่นนะครับ เป็นน้ำวน เป็นทะเลวน รูปแบบทั้งหมดนะครับ จะคล้าย ตาชั่ง คล้ายๆไอกระเช้าหรือถาดรอง ข้างหนึ่งของตาชั่งนะครับ ที่เคยเห็น รูปแบบนี้งานทั้งหมดเนี่ยผมจะทำให้เหมือนว่าเป็นท้าวเวสเป็นผู้รักษาสมดุลนะครับ ระหว่างความดีและความชั่ว เป็นผู้รักษากฎ เป็นไอเดียของงานนี้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ